เคสของคุณทรายนะคะ ใช้ สอง แปด หก เจ็ด สาม สอง เจ็ด ศูนย์ นะคะ ถึงกับต้องปิดหน้าผาก สอง แปด หก เจ็ด สาม สอง เจ็ด ศูนย์ เท่าที่ดูน่าจะมีปมในเรื่องราวของการเงินและความรักเป็นหลัก สามสองเจ็ดศูนย์ ค่อนอยู่ตำแหน่งท้ายแน่นอนว่าตำแหน่งท้ายจะเป็นตำแหน่งที่เป็นตัวตนของเราชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋มากที่สุดในการตีความหมายกลุ่มเลขนี้อาจารย์แปลความหมายว่าคุณทรายมีความฝังใจในเรื่องราวของการเงินในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งอาจจะเป็นการเงินที่เป็นปัญหาหนี้สินหรือว่ามีความทุกข์อกทุกข์ใจในการหาอยู่หากินหรือว่ากำลังแบกหนี้ก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งอยู่ รวมไปถึงเรื่องราวของความรัก สามสองเจ็ดศูนย์ อาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ดั่งใจหวังเป็นความรักที่รักแล้วสร้างให้เกิดปมบางสิ่งบางอย่างที่มันขมวดอยู่ในจิตเอาออกไม่ได้แกะไม่ได้คลายออกไม่ได้ยังคงย้ำจำฝังใจกับเรื่องราวความรักนั้นๆอยู่นะคะสองแปดหกเจ็ดก็เป็นกลุ่มความรักที่ไม่ค่อยโอเคเป็นชู้สาวเป็นรักสามเศร้านะคะเป็นความรักที่ก่อให้เกิดแรงอาฆาตได้ด้วยสิบปียี่สิบปียังไม่สายบางคนมีความรักที่ฝังใจจนวันตายก็ยังฝังใจอยู่ เบอร์นี้ค่อนข้างที่จะแปลความหมายออกมาแล้วน่าเห็นใจมากๆนะคะเป็นความรักที่ชีช้ำกระหล่ำปีผิดหวังอยู่ตลอดเวลาในการใช้เบอร์นี้ เลขของการผิดหวังทางด้านความรักคือ สองแปดหกเจ็ด สองแปด เป็นเลขใจใหญ่ใจกว้างอยู่ติดกับ แปดหกเจ็ด อาจจะหมายถึงความรักที่มากกว่าสองคนขึ้นไปการคบซ้อนคบเผื่อเลือกหรือการคบเผื่อเลือกเพื่อที่จะเข้ามาหวังผลประโยชน์คบเผื่อเลือกเพื่อที่จะมาหวังผลประโยชน์มาจากไหน มาจาก แปดหก มาจาก สามสอง ในตัวเบอร์ แปดหก เป็นความรักที่เจือไปด้วยกิเลสเป็นความรักที่อาจจะฉาบฉวยไปด้วยผลประโยชน์ สามสอง ก็เป็นความรักที่มีซัมติงในการเข้าหาอาจจะหวังเรื่องราวของใต้สะดือแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันโดยรวม สอง แปด หก เจ็ด สาม สอง เจ็ด ศูนย์ อาจจะไม่ได้มีความสุขความสมหวังในเรื่องราวของความรักสักเท่าไหร่เพราะอาจจะถูกหลอกถูกลวงเป็นรักสำรองเป็นคบซ้อนเป็นคบเพื่อผลประโยชน์หวังบางสิ่งบางอย่างจากตัวบุคคลนะคะรวมไปถึงการเงินก็มีโอกาสที่จะ ถูกหลอกถูกลวงหรือว่าต้องไปเป็นหนี้ต้องไปแบกภาระแบกหนี้หนักแบกหนี้ก้อนใหญ่แบกหนี้ระยะยาวเพื่อคนอื่นหรือว่าบางทีทำมาหากินมาได้ไม่ค่อยได้ใช้สตุ้งสตางค์เองต้องไปรับภาระค่าใช้จ่ายดูแลคนอื่นเรียกว่ายอมแลกความสุขของตัวเองเพื่อที่ให้คนอื่นเขาได้มีความสุขเบอร์นี้โดยรวมค่อนข้างที่จะน่าเห็นใจแล้วก็น่าสงสารมากๆเลยนะคะ แทบจะ เรียกว่า ไม่มีความสุขอะสำหรับอาจารย์อ่าน คืออาจารย์อยู่กับตัวเลขมากๆอาจารย์จะเห็นแนวโน้มทิศทางชีวิตของคนที่มารับการปรึกษาเลยนะคะว่ามันมีความทุกข์ความเดือดเนื้อร้อนใจด้านไหนโดยเฉพาะคนที่เป็นเจ็ดศูนย์เนี่ยมันจะเป็นปมที่ฝังลึกอยู่ในใจแล้วคลายออกค่อนข้างที่จะยากอย่างที่บอกว่าบางคนเนี่ยจำไปจนถึงวันตายเลยเพราะฉะนั้นโดยรวมเบอร์นี้เป็นเบอร์เสียมากๆเลยนะคะก็ แนะนำให้เลิกใช้เบอร์นี้ไปส่วนลูกค้าจะเปลี่ยนเบอร์หรือไม่เปลี่ยนก็แล้วแต่นะคะอย่างที่บอกว่าอาจารย์จะเน้นในการตีความหมายให้ถ้าทายตรงมีเข้าลางคุณก็ไปพิจารณาเลิกใช้หรือบางคนก็โอเคเลิกใช้ไปเลยแต่บางคนก็ยังรู้สึกว่า ไม่อยากเลิกใช้ค่ะมันติดนั่นติดนี่ติดนี่ติดโน่นอันนี้ให้รู้ไว้ว่าคุณยังมีกรรมในรูปแบบลักษณะตัวเลขพวกนี้เพราะว่าตัวเลขพวกนี้มาตามกรรมคนคุณมีกรรมยังไงคุณก็จะได้ใช้เบอร์แบบนั้นถ้าคุณยังไม่หมดกรรมในรูปแบบนี้ยังไงคุณก็จะถือใช้เบอร์เนี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ยอมเลิกใช้แต่ถ้าเกิดว่าคุณหมดกรรมคุณก็จะได้เลิกใช้เบอร์นี้ไปเลยนะคะเพราะเบอร์มาตามกรรมคนเบอร์เป็นเครื่องมือในการอ่านกรรมของบุคคลค่ะ